ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL อีมาเสนอเกมนี้เนาะ เส้าหลินชอ๊คเกอร์ เส้าหลินชอ๊คเกอร์ ก็เป็นเกมในค่ายของ PG คือเก่าเนาะ มื้อนี้อีลองมาเล่นของ PG เบิ่งก่อนเนาะ บ่ได้เล่นนานแล้วล่ะ มันก็บ่ได้เล่นหลายวัน บ่แม่นนานหรอกของ PG มัมมี่ก็เล่นของค่ายอื่นเนาะ ทุนที่800เนาะสำหรับเกมนี้เนาะ เฮาสิขยับ bet กันไปที่ เอากดผิดอัน <laughs> อันนี้อันหมุนเทอร์โบเนาะ อ่ะ ขยับ bet ไปที่เท่าไหร่ดี800 800ใส่ที่8น่าจะไหวอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ800กะใส่ bet ที่8เนาะหมุนไปเบิ่งกันชึบ ยานมันบ่เข้าหน้าลายแล้วมันเบิดเร็วเนาะ อ้าวโห ได้ลุ้น scatter ตั้งแต่ดอกแรกดอกแรก ไม่เข้านะคะทุกคน นี่ฟีเจอร์แปลงร่างตูม รางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวเนาะเริ่มแรกกัน โอ้ยซุปเปอร์เลยระดับซุปเปอร์467 บาท ขยับสิคะเป็นแบบนี้ก็ขยับขึ้นอีกสิจ๊ะอ่ะ ขยับ bet 50กันเลยทุกคน ข้ามรุ่นกันไปเลยเนาะ เฮากะใส่ bet น้อยเบิ่งหน้าลายเบิ่งก่อน บัดนี้เขาหน้าลายก็ถือว่าเข้าดีอยู่ใส่แมนไปที่50ไปเลย ชิบ ชึบ จะหมดเร็ว จะหมดเร็วหรือจะต่อจะหมดเร็วหรือจะต่อ มาดูกัน ชึบ ดอกนี้ ดอกไหนอีก ดอกนี้160โอเค โอ้โหตูมอีกแล้วระดับซุปเปอร์ที่ 8,820 โอ้ เกมนี้ สุดยอดเวอร์วังอลังการโอ้ my god โอ้100โอเคโอเค80ดอกนี้ โอ้โห เพิ่ม bet ปุ๊บเขาปั๊บ เข้าที่ 8,000 กว่าสุดยอดไปเลยเนาะ ยังบ่หยุดหรอกแอดยังบ่หยุดเท่านี้นะ ปั่นไปอีกดีกว่า เดี๋ยวจะมี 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 เดี๋ยวจะมียังเนาะ นี่ไง 920 มีละ เดี๋ยวก็เพิ่มอีก เพิ่มอีก เพิ่มอีก อ่ะ เล่นไปเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวแอดสิเพิ่ม bet ขึ้นไปให้มันสูงให้เบิ่งเนาะ ว่ามันสิเกลี้ยงหรือว่ามันสิตูม นี่ไง 120 โอ้โห หน้าหลายเข้าดีกว่าเพื่อนๆเนาะ สงสัย PG จะเลิกเกลือแล้วมั้งเพื่อนๆ ชึบ ชึบ 120 ดอกนี้ อ่ะ ปั่นไปเลยจ้า ทุน 800 ตอนนี้ที่ 8,000 กว่า โอ้โห ไม่เป็นไร ชิวๆ ชึบ ไป ไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> มาลองเบิ่งกันเนาะ ว่าแอดสิได้กินเกลือหรือบ่ได้กินเนาะ <laughs> สงสัยสิบ่ได้กินดอกมั้ง ทุน 800 ตอนนี้ไต่มาที่ 8,000 เนาะ ด้วย bet 50 บาทเนาะ อ่ะ ต่อจ้ะ ต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ชึบ ชึบ มัมมี่ไม่หยุดนะคะ มัมมี่ไม่หยุด นี่ดอกนี้ 60 ต่อจ้ะ โอ้โห ล่าสุด 7,000 ไม่เป็นไร ได้มาที่ 360 ชึบ ต่อจ้ะ โอ้ ฟีเจอร์แปลงร่าง ชึบ อ่ะ ได้อยู่ 100 ชึบ มา ต่อจ้ะ ต่อจ้ะ ขอหน่อยสิ มา พี่ขอหน่อยสิ ขอหน่อยจ้า โอ้โห อ้าว เงียบ โอ้โห ตูมเข้าให้ ตูมเข้าให้ที่ 2,040 บาท เป็นรางวัลเมกะ ปังเวอร์วังอลังการ 9,672 ทุกคน อย่าคิดว่าแอดอีหยุดนะ เคิมเบ็ดไปเป็น 100 ไปต่อ ไปต่อจ้ะ แอดไม่หยุดหรอกนะ ไปต่อ ไปต่อจ้า ชึบ อ่ะ bet ที่ 100 bet ที่ 100 ขอหน่อยสิ 260 อ่ะ bet 100 bet 100 โอ้โห bet 100 เลยนะเพื่อนๆ โอ้โห เซาหลิน bet 100 พี่ขอหน่อย ดอกนี้จะมาไหม ดอกนี้จะตูมไหม โอ้โห ดอกนี้ bet 100 รางวัลก้อนโต รางวัลซุปเปอร์ โอ้โห 9,280 บาท โอ้โห น่าจะถึงเวลาหยุดแล้วเนาะ แน่นอนเนาะ มัมมี่ก็ขอหยุดไว้เท่านี้เนาะ สู้จนว่าได้ 17,552 ทุน 800 ทุนหลักร้อยแตกหลักหมื่นจ้า คันไผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า